สวัสดีครับนักเรียนครับ วันนี้นะครับมาพบกับคุณครูเชิดศักดิ์ ภู่หิรัญนะครับ หรือชื่อเล่นครูปางครับ วันนี้เราก็จะมาเรียนรู้เกี่ยวกับหน่วยการเรียนรู้ กฎหมายแพ่ง และกฎหมายอาญากันนะครับสองกฎหมายนี้นะครับ จะเกี่ยวข้องกับในชีวิตประจำวันของน้องๆและ คนทุกคนนะครับที่เกี่ยวข้องกันอย่างมากเลยนะครับ สำหรับกฎหมายอาญากับกฎหมายแพ่งเนี่ยจะแตกต่างกันนะครับ กฎหมายอาญาให้น้องๆจำไว้เลยนะครับ ว่ากฎหมายอาญาจะ ยอมความกันไม่ได้ ส่วนกฎหมายแพ่งครับ จะยอมความกันได้นะครับ หลักๆที่แตกต่างกันก็ประมาณนี้ครับ ส่วนความสำคัญของกฎหมายอาญานะครับ ที่ว่ายอมความกันไม่ได้นะครับ เกี่ยวกับความรุนแรงนะครับ การทำร้ายร่างกาย นะครับ การฆ่าคนตาย ขับรถชน นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับกฎหมายของ อาญา ส่วนกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะครับ จะเป็นกฎหมายเกี่ยวกับเงินเงินทองทองนะครับอย่างเช่นการทำสัญญา กันนะครับ เช่าซื้อ ไปซื้อขายนะครับ หรือว่าทำสัญญาการซื้อขายกัน แล้วก็มีการผิดสัญญากันเกิดขึ้นทำให้เกิดเหตุการณ์ฟ้องร้องกันนะครับหลักๆก็จะเป็นประมาณนี้ครับสำหรับกฎหมายแพ่งและพาณิชย์และก็กฎหมายอาญาที่ว่าแตกต่างกันนะครับครับ ลำดับต่อไปนะก็เราจะมาเจาะเป็นเรื่องๆนะครับ เกี่ยวกับกฎหมายอันนี้ก่อนกับกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะครับ กฎหมายแพ่งและพาณิชย์ก็อย่างที่พูดมาในขั้นต้นนะครับ ก็เกี่ยวกับการ ซื้อการขายนะครับ ทรัพย์สินนะครับ เกี่ยวกับการซื้อการขายทรัพย์สินการละเมิดนะครับ การละเมิดกฎหมายนะครับทำให้มีการฟ้องร้องกันนะครับ แต่ มีการยอมความกันได้ อันนี้จะพูดให้เข้าใจง่ายๆก่อนนะครับ พอหลายๆคนเนี่ยพอพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับกฎหมายเนี่ยก็จะมีคล้ายๆกับว่า คิดไปก่อนเลยว่าน่าจะยาก จริงๆแล้วกฎหมายเนี่ยถ้าเรียนรู้แล้วเนี่ยไม่ยากนะครับอ่ะเมื่อกี้บอกไปครับก็จะมีอย่างนี้ครับ การซื้อขายเนี่ยสำคัญเลยก็ต้องมีผู้ซื้อ และก็สำคัญอีกเช่นเดียวกันก็ต้องมีผู้ขาย เอาซื้อขายกันยังไงก็ ถ้าตามที่เราเข้าใจก็คือ สิ่งของสิ่งหนึ่งนะครับตีค่าเป็นมูลค่า100 บาท200 บาทนะครับ แล้วก็อีกคนนึงเป็นผู้ซื้อเอานำเงินมาตามจำนวนที่เขาตั้งราคาได้แล้วก็ยื่นหมูยื่นแมวกันก็จะเป็นการซื้อขายก็ต้องมีผู้ซื้อและผู้ขายนั่นเองครับที่สำคัญเลย คราวนี้ครับ คราวนี้ครับมาดูทรัพย์สินที่เขาซื้อขายกันนะครับ ทรัพย์สินที่เขาซื้อขายกันได้หัวข้อนี้ก่อน ทรัพย์สินที่ซื้อขายกันได้คือ 1 สังหาริมทรัพย์ สังหาริมทรัพย์และ2อสังหาริมทรัพย์ ก่อนเราจะมารู้ประเภทเกี่ยวกับสังหาริมทรัพย์หรืออสังหาริมทรัพย์เนี่ยครับ ว่ามันเป็นอะไรบ้างเรามาเข้าใจก่อนครับ บางทีเนี่ยบางคนเนี่ยแยกไม่ออกอันไหนคือทรัพย์เป็นสังหาริมทรัพย์ บางคนก็แยกไม่ออกว่าอันไหนเป็นสังหาริมทรัพย์ให้เราจำง่ายๆอย่างนี้ครับทรัพย์ที่ เคลื่อนย้ายไม่ได้หรือมันอยู่กับที่มันอยู่อย่างเงี้ยตายตัวปาไปไหนไม่ได้ เรียกว่าอสังหาริมทรัพย์ซึ่งคำว่าอะใน ภาษาบาลีแปลว่าไม่นะให้เราจำไว้เลยว่าอะคือไม่อย่างเช่น งานศพนะครับเขาจะเรียกว่างานอวมงคลเพราะอะนี่คือไม่ดี คือไม่นะครับจำไว้เลยอะถ้าเป็นงานมงคลเช่นงานบวชงานขึ้นบ้านใหม่เขาจะเรียกว่างานมงคล ส่วน งานที่เขาเรียกว่าไม่มงคลเขาเรียกว่างานอวมงคลนะครับให้จำไว้เลยครับอะคือไม่อสังหาริมทรัพย์ก็คือทรัพย์สินที่เคลื่อนย้ายไม่ได้มีอะไรบ้างทรัพย์สินที่เคลื่อนย้ายไม่ได้ยกตัวอย่างเช่นที่ดิน บ้าน นะครับ พวกนี้นะครับจะเป็นทรัพย์สินที่เคลื่อนย้ายไม่ได้นะครับ นี่คือทรัพย์สินที่เคลื่อนย้ายไม่ได้นะคืออสังหาริมทรัพย์ส่วนอีกประเภทหนึ่งครับมันก็ตรงกันข้ามเลยครับชื่อว่าสังหาริมทรัพย์ สังหาริมทรัพย์ก็คือทรัพย์ที่เคลื่อนย้ายได้ มีอะไรบ้างล่ะ ยกตัวอย่าง รถยนต์ มอเตอร์ไซค์ จักรยาน นะครับสร้อยคอทองคำ แก้วแหวนเงินทองอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นทรัพย์สินครับที่เคลื่อนย้ายได้เราเรียกว่า สังหาริมทรัพย์ อันนี้พอเข้าใจแล้วครับว่าทรัพย์สินเนี่ยมีอยู่สองประเภทที่ซื้อขายกันได้คืออสังหาริมทรัพย์และ สังหาริมทรัพย์นะครับแยกออกก่อนว่าอันไหนคืออสังหาอันไหนคือสังหาริมทรัพย์ ลองแยกออกก่อนนะครับแล้วคราวนี้จะมาทำความเข้าใจ ต่อกันอีกขั้นหนึ่งครับคราวนี้เรามาดูเกี่ยวกับทรัพย์สินที่ซื้อขายกันไม่ได้บ้างนะครับทรัพย์สินที่ซื้อขายกันไม่ได้ก็อย่างเช่นที่ธรณีสงฆ์นะครับหรือและก็ ทรัพย์สินที่เป็นอาวุธเถื่อนปืนเถื่อนอะไรพวกนี้นะครับก็จะเป็นทรัพย์สินที่ไม่สามารถซื้อขายกันได้ครับแล้วก็จะเป็นทรัพย์สินเกี่ยวกับมรดกนะครับอันนี้ก็ไม่สามารถ โอนให้หรือค่าอุปการะเลี้ยงดูนี้ก็ไม่สามารถ ซื้อขายกันได้นะครับแล้วก็รวมไปถึง ทรัพย์สิน ที่ เกี่ยวกับ ชายตลิ่งนะครับหรือสมบัติของแผ่นดินอันนี้ก็ไม่สามารถซื้อขายกันได้นะครับครับหัวข้อต่อไปแล้วก็จะเป็นแบบขอสัญญาการซื้อขายนะครับซึ่งจะมีทรัพย์สินบางประเภทนะครับที่ต้อง ซื้อขายต่อหน้าเจ้าพนักงานโอ้เอ๊ะเลยทำไมต้องมาซื้อขายต่อหน้าเจ้าพนักงานด้วยเป็นยังไงนะครับเอาไปอย่างนี้ครับอย่างเช่นถ้าทรัพย์สินที่เราเรียกว่า สังหาริมทรัพย์เนี่ยคือทรัพย์สินที่เคลื่อนย้ายได้เนี่ยนะครับสามารถซื้อเลยด้วยตกลงกันเองได้เลยนะครับไม่ต้องผ่านเจ้าหน้าที่อย่างเช่นครูถูกใจปากกาแท่งนี้นะครับราคา5 บาท จากนายกครูก็เอาเงินไป5 บาทซื้อปากกาแท่งนี้ได้เลยโดยไม่ต้อง กระทำต่อเจ้าพนักงานต่อหน้าเจ้าหน้าที่นะครับก็ทำให้ถ้าเป็นทรัพย์สินที่เกี่ยวกับ กรณีเกี่ยวกับสังหาริมทรัพย์เนี่ยครับก็สามารถซื้อกันได้เลย โดยไม่ต้องผ่านเจ้าพนักงานยกตัวอย่างอะไรโทรศัพท์มือถือ นะครับ iPhone 14 iPhone 13 นะครับเจอของนายขอ นายขอตั้งราคาไว้ 20,000 ครูเอาเงินไปจ่าย 20,000 แล้วก็เอาโทรศัพท์กลับมา อันนี้ก็เป็นการซื้อขายโดยไม่ต้องผ่านเจ้าพนักงานนะครับต้องมีตัวกลางนะครับเพราะว่าเป็นทรัพย์สินที่เราไม่ต้อง จดทะเบียนต่อเจ้าพนักงานนะครับ แล้ว คราวนี้ทรัพย์สินที่เป็นสังหาริมทรัพย์ใช่ไหมครับที่เรา ซื้อได้เลยไม่ต้องผ่านเจ้าพนักงานแล้วทรัพย์สินอะไรล่ะ ทรัพย์สินอะไรที่เราต้องไปจดต่อเจ้าพนักงานแล้วถ้าเราไม่จดมันจะเกิดอะไรขึ้น เอางี้ก่อนครับ เข้าใจเป็นลำดับลำดับก่อนนะครับปัญหานี้มันเกิดขึ้นเนี่ยครับเราอย่าไปรวมมันแล้วมันแก้ค่อยๆแกะปัญหาออกมา อันแรกก่อน ซื้อ ที่ที่เป็นเขาเรียกว่าอะไรสิ่งของที่เขาบอกว่าต้องจดต่อเจ้าพนักงานเนี่ย มีอะไรบ้างก่อนอันดับแรกก่อนมีอะไรบ้าง ยกตัวอย่างหลักๆเลยนะครับบ้าน ที่ดิน ห้องแถว นะครับพวกนี้เนี่ยครับต้องซื้อต่อหน้าเจ้าพนักงาน ถ้าสมมติเราไม่ซื้อล่ะเราไม่ได้ซื้อต่อหน้าเจ้าพนักงานแล้วก็เอาเงินไปจ่ายเขาแล้วเขาก็เอาของให้เราแล้วเขาก็ย้ายออกจากบ้านไปแล้วเราก็ไปอยู่บ้านเขาอย่างนี้ไม่ได้เหรอก็ได้เหมือนกันครับเพียงแต่ทางกฎหมายเขาจะถือว่าเป็นโมฆะ เป็นโมฆะก็คือ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการซื้อทรัพย์สินที่ เป็นอสังหาริมทรัพย์นะครับจะเป็นบ้านที่ดินห้องแถวอะไรพวกนี้นะครับต้องจดทะเบียนต่อเจ้าพนักงานครับเดี๋ยวเรามาดูกรณีศึกษากันสักหนึ่งกรณีนะครับเพื่อให้เพื่อนให้นักเรียนนั้นเป็นตัวอย่างนะครับสมมุตินะครับการทำสัญญาซื้อขายประเภทหนึ่ง <coughs> นายกครับขายที่ดิน1 ล้านบาท3 ไร่ สวยมากเลยครับติดถนนด้วย ครูกวางเนี่ย ไปเห็นนายกเนี่ยขายที่ดินครูก็สนใจเลย ที่ดินนี้แหมสวยมากติดถนนด้วยเขาขาย1 ล้านบาท3 ไร่3 ไร่ด้วย1 ล้านนะครับ ครูก็บอกเอางี้ครู ชอบมากเลยที่ดินผืนนี้แต่ว่าถ้าจะให้ซื้อตอนนี้นี่ มันไม่ได้จริงเอาอย่างนี้ไหมขอ20 วันบอกนายกไปคุณครูเนี่ยบอกนายก ขอ20 วัน 20 วัน จะมาจ่ายเงินให้ครบโดยวางมัดจำไว้ก่อน 10,000 บาท ครูวางมัดจำไว้กับนายก 10,000 บาทวางไปแล้วอีก20 วันเนี่ยเดี๋ยวครูจะ มาชำระที่เหลือให้หมด วางมัดจำไว้ ผ่านไปครับนักเรียน ผ่านไป20 วัน ครบแล้วนะ20 วันแล้วก็แล้ว นายกนี่รออยู่เมื่อไหร่ครูกวางจะมาสักที21 วันก็แล้วรออีก22ก็แล้ว1 เดือนก็แล้ว นะครูกวางไม่มาอีก1 เดือนแล้วนะนัดตอนแรก20 วัน1 เดือน2 เดือนก็แล้วก็ยังไม่มามาเดือนที่3แต่เดือนที่3นั้นเกิดการฟ้องร้องแล้วครับเกิดการฟ้องร้องคือนายกเนี่ยมาฟ้องครูกวาง ฟ้องครูกวางว่าครูกวางนั้นผิดสัญญา ฟ้องผิดสัญญาไม่ ชำระ จ่ายนะครับเกี่ยวกับค่าซื้อที่ดินเนี่ยตามที่ได้ระบุไว้ในสัญญาโดยวางมัดจำไว้แล้วเนี่ยถามว่า ฟ้องอย่างเงี้ยฟ้องเพื่อที่จะ โดน ริบเงิน ค่ามัดจำเนี่ยครับของครูกวางเนี่ยนายกเนี่ยฟ้องได้หรือไม่ คำตอบฟังเดี๋ยวตอบในใจนะครับฟ้อง เพื่อจะขอริบเงินค่า มัดจำกับครูกวางนี่ได้ไหม คำตอบได้นะครับเพราะใครผิดสัญญาครับใครผิดสองคนนี้นายกขาย ครูกวางไปซื้อครูกวางบอกอีก20 วันเดี๋ยวจะมาซื้อนะโดยมัดจำไว้ก่อน 10,000 แต่20 วันไปแล้วไม่มา1 เดือนไปแล้ว2ไม่มามาเดือนที่3แล้วใครผิดสัญญาครับครูกวางผิดครับกฎอันนี้ก็เป็นที่ชัดเจนเลยครับว่าคนผิดก็คนนี้ครับและก็นายขอก็ต้องได้ส่วนที่วางมัดจำไป 10,000 บาทนะครับอันนี้ก็เป็นเก็บความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับเป็นกรณีตัวอย่างนะครับให้กับนักเรียนนะครับมาศึกษากัน สำหรับของครูกวางนะครับก็จะได้เจอกับหน่วยการเรียนรู้ต่อไปนะครับในวันนี้เนี่ยก็ขอขอบคุณครับ